สวัสดีครับนักเรียนนะครับ เรากลับมาพบกันนะครับในวิชาสุขศึกษานะครับผม หน่วยที่สามนะครับรักสุขภาพบทที่สี่การบาดเจ็บและเจ็บป่วยนะครับผม จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ข้อหนึ่งนักเรียนสามารถอธิบายและวิธีป้องกันการเจ็บป่วยการบาดเจ็บที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับ ตัวชี้วัดก็คือพอพาน สี่จุดหนึ่ง นะครับ นะปปาจุดสองทับสี่นะครับผม ข้อสองนะครับนักเรียนสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำเมื่อมีอาการเจ็บป่วยและบาดเจ็บได้นะครับผม นะครับตัวชี้วัดก็คือพอพาน สี่จุดหนึ่ง นะครับปปาจุดสองทับห้านะครับผม อ่าเดี๋ยวก่อนเรียนเรานะครับมาทำนะครับกิจกรรมเข้าสู่บทเรียนก่อนเลย นักเรียนเห็นชื่อนะครับแล้วก็นะครับโรคนะครับระบาดที่นะครับอยู่ในกรอบนะครับ มีนะครับ โรคหรือเหตุการณ์ไหนที่นักเรียน เคยประสบบ้างครับผมหรือเคยเป็นบ้างอย่างเช่นนะตัวอย่างเลยอย่างเช่นอาจารย์นะครับมารู้โรคตาแดงเลยอาจารย์เคยเป็นโรคตาแดงนะครับ นะปวดท้องอาจารย์ก็เคยปวดนะครับ ไข้หวัดอาจารย์เคยเป็นนะครับปวดหัวก็เคยเป็นนะครับผมอันนี้ก็คือโรคนะครับหกล้มนะครับนี่คือโรคหรือนะครับ สิ่งที่นักเรียนเคยเป็นนะครับสิ่งที่อาจารย์เคยเป็นนะครับก็มีอย่างอันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับต่อไปกันเลยครับ นะครับมาเรียนถึงโรคต่างๆที่ควรรู้นะครับโรคที่หนึ่งคือโรคไข้หวัดนะครับนะไข้หวัดเป็นโรคติดต่อที่พบบ่อยในช่วงฤดูฝนหรือฤดูหนาวนะครับสาเหตุนะครับเกิดจากนะครับเชื้อไวรัสนะครับติดต่อโดยการได้รับเชื้อโรคผ่านการไอนะครับการจามของผู้ป่วยหรือสัมผัสสิ่งของที่ผู้ป่วยใช้นะครับอาการ ในระยะเริ่มแรกนะครับมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลและปวดเมื่อยนะครับตามร่างกายนะครับผมการปฏิบัติตนนะครับนะเมื่อนะครับนักเรียนนะครับป่วยเป็นโรคไข้หวัดนะครับก็ต้องกินนะครับหรือทานอาหารอ่อนๆย่อยง่ายๆก็เช่นข้าวต้มโจ๊กอะไรพวกนี้นะครับผมนะดื่มน้ำนะครับที่มีน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นๆนะครับไม่ควรดื่มน้ำเย็นนะครับนะและก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับผม นะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวไม่มีไข้นะครับ นะมีอาการปวดศีรษะมากๆให้กินยาแก้ปวดนะครับทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมง นะถ้าไม่หายนะครับอาการไม่เบาหรือไม่หายไม่ทุเลาลงต้องควรรีบไปพบแพทย์เลยนะครับผม วิธีป้องกันนะครับก็คือทำร่างกายให้นะครับแข็งแรงอยู่สม่ำเสมอนะครับโดยกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายนะครับผม นะข้อสองก็คือไม่คลุกคลีหรือใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยที่มีการหวัดนะครับถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆนะครับก็อย่างสาเหตุไงเกิดอาการไอกันจามใช่ไหมหรือบางทีเราไปใช้สิ่งของนะครับที่ผู้ป่วยนั้นเป็นหวัดนะครับเราก็จะติดเชื้อโรคได้นะครับ นะ มาดูต่อ นะครับโรคตาแดงนะครับโรคตาแดงเนี่ยนะครับสาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียนะครับที่เข้าไปทำให้เยื่อบุกตาอักเสบนะครับหรือ อาจเกิดจากแมงหวี่นะครับไปไต่ตอมตาของผู้ที่เป็นโรคนะครับโรคตาแดงเนี่ยนะครับทำให้มีเชื้อติดมาด้วยนะครับซึ่งถ้าแมงหวี่นะครับไปไต่ตามตาของผู้อื่นก็จะทำให้นะเราได้รับเชื้อเข้าไปด้วยนะครับอาการนะครับผู้ป่วยจะรู้สึกเคืองตานะครับมีน้ำตาไหลแล้วมีขี้ตาเลยนะครับตาขาวมีลักษณะเป็นปื้มนะครับแดงคล้ายเส้นเลือดฝอยแตกนะครับนะวิธีการป้องกันนะครับเราก็ถ้ารู้สึกเคืองตานะครับนะเคืองตาตาแดงเนี่ยควรให้พ่อแม่พาไปพบแพทย์นะครับนะข้อสองเนี่ยไม่ควรใช้มือขยี้ตาเลยนะครับเพราะว่านะครับรู้สึกเคืองตาเนี่ยนะถ้าเราขยี้ตามากๆเนี่ยก็จะทำให้นะครับเกิดอาการบาดเจ็บในดวงตานั้นได้นะครับ นะข้อสามนะครับนะอันนี้เป็นโรคติดต่อเลยเราควรหยุดเรียนจนกว่าจะหายนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะครับวิธีป้องกันนะครับไม่คลุกคลีนะครับกับผู้ป่วยหรือใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยที่เป็นโรคตาแดงก็เช่น ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวนะครับผมนะข้อสองไม่ควรปล่อยให้แมงวีไปไต่ตอมดวงตาเรานะครับเพราะเราไม่รู้ว่าแมงวีตัวเนี้ยนะครับไปตอมดวงตาผู้ที่นะครับมีเชื้อตาแดงมาหรือเปล่านะครับผม นะครับโรคท้องเสียนะครับท้องเสียเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากการกินอาหารที่ไม่สะอาดหรือมีเชื้อโรคปนเปื้อนนะครับสามารถเป็นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับสาเหตุก็เกิดจากการกินอาหารที่มีเชื้อโรคเข้าไปนะครับเช่นอาหารที่ไม่สุกอาหารไม่สะอาดหรือกินอาหารรสเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดนะครับเป็นต้นนะครับผมอาการนะครับถ่ายเหลวมากกว่าสามครั้งต่อวันนะครับปวดท้อง อ่อนเพลียนะครับอาจอาเจียนมีไข้นะถ้าสูญเสียน้ำมากเนี่ยอาจช็อกหมดสติและอาจถึงชีวิตได้เลยนะครับวิธีการป้องกันนะครับ นะเรากินอาหารที่ปรุงสุกนะครับใหม่ๆสะอาดเลยไม่มีวันตอมนะครับได้ใช้ช้อนกลางตักอาหารนะครับข้อสองนะครับดื่มน้ำหรือต้มน้ำสุก นะข้อสามล้างมือก่อนทานอาหารทุกครั้งนะครับและหลังขับถ่ายนะครับ ข้อสี่นะครับดูแลรักษาบ้านให้สะอาดไม่เป็นที่อยู่ของสัตว์นำโรคนะครับหรือนำเชื้อโรคเนี่ยก็เช่นได้แก่พวกเช่นหนูนะครับแมงวันนะครับผม การปฏิบัติตนเมื่อเรามีอาการท้องเสียนะครับผม ข้อหนึ่งเลยดื่มน้ำเกลือแร่หรือผสมผงน้ำตาลเกลือแร่ หนึ่งซองนะครับกับน้ำต้มสุกหนึ่งแก้วนะครับถ้าถ่ายบ่อยให้ดื่มบ่อยครั้งขึ้น ถ้าอาเจียนด้วยให้ดื่มน้ำทีละน้อยๆนะครับแต่บ่อยครั้งนะครับข้อสองถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นนะครับเราต้องนะครับรีบนะครับให้คุณพ่อคุณแม่นะพาเราไปพบแพทย์โดยด่วนเลยนะครับถ้านะครับเราไม่รีบไปนะครับทำให้เราสูญเสียน้ำเราท้องเสียเราถ่ายบ่อยสูญเสียน้ำในร่างกายเยอะนะครับอาจทำให้เราช็อกและถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผมการบาดเจ็บต่างๆนะครับ การบาดเจ็บจากของมีคมนะครับ สาเหตุเกิดจากการใช้นะครับของมีคมนะครับ เช่นมีดนะครับนะกรรไกรคัตเตอร์ด้วยความประมาทและขาดความระมัดระวังนะครับ สาเหตุ นะครับ เป็นบาดแผลลึกนะครับ มีเลือดไหลนะเจ็บปวดที่บาดแผลนะครับ การปฏิบัติตนเลยเมื่อถูก เมื่อนะครับถูกของมีคมบาดเนี่ยให้ใช้ผ้าสะอาดนะครับกดลงบนบาดแผลนะครับ เป็นการห้ามเลือดนะ เพื่อให้เลือดหยุดไหลนะครับ จากนั้นล้างแผลด้วยน้ำสะอาด หรือยาล้างแผลนะครับซับแผลให้แห้ง ทายาใส่แผลสด เช่นนะโพวิโดนนะครับไอโอดีนนะครับ แล้วใช้พลาสเตอร์นะครับ ปิดแผลนะครับ ระวังอย่าให้แผลถูกน้ำนะครับผมนะ ถ้าโดนมีดบาดนะครับนะดังนั้นนะครับเราจะต้องป้องกันนะครับในการใช้พวกอุปกรณ์ของมีคมนะครับ ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ไม่เล่นกันนะครับผม นะครับ อาการบาดเจ็บจากการถูกแมงกัดต่อยนะครับนะก็ในหัวข้อนี้เราก็พูดถึงแมงกัดต่อยก็คืออะไรผึ้ง นะครับเราโดนผึ้งต่อยนะครับ อาการนะครับปวดแสบร้อนนะครับปวดแสบปวดร้อนบริเวณผิวหนังที่โดนต่อยนะครับ คันมีรอยแดงและบวมนะครับ การปฏิบัติตนเลยเมื่อโดนผึ้งต่อยนะครับ นะ เมื่อโดนผึ้งนะครับ หรือนะต่อต่อยแตนต่อยให้รีบใช้วัตถุที่มีรูเล็กๆ เช่นนะหลอดดูดนมนะกุญแจที่มีรูอยู่ตรงหัวกุญแจเล็กๆนะขอดบัตรที่แข็งๆนะครับนะกดลงไปนะครับ ให้เหล็กในนะครับ โผล่ออกมาแล้วดึงนะครับ เอาเหล็กในออกจากนั้นนะครับ ทาแผลด้วยแอมโมเนียนะครับ ถ้ามีอาการปวดให้กินยาแก้ปวดนะครับ และถ้ามีอาการรุนแรงควรรีบไปพบแพทย์โดยด่วนนะครับนะถ้าเรานะครับมีอาการรุนแรงแล้วไม่รีบไปพบแพทย์เนี่ยนะบางคนแพ้พิษผึ้งนะอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับผม อาการบาดเจ็บจากการพลัดตกหกล้มนะครับนะการบาดเจ็บพลัดตกหกล้มเนี่ยนะครับนะก็คือนะครับแผลถลอกนะครับแผลถลอกนะอย่างเช่นเราวิ่งล้มเนี่ยจะมีแผลถลอกใช่หรือเปล่าครับอาการก็เป็นแผลตื้นๆนะครับบริเวณผิวหนังและมีเลือดไหลซึมบริเวณบาดแผล นะครับการปฏิบัติตนเนี่ยนะครับเมื่อหกล้มเนี่ยเราก็ล้างแผลให้สะอาดนะครับนะฮะเช็ดรอบแผลด้วยแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อ ทายานะครับแผลสดบริเวณนะครับบริเวณรอบแผลหรือในแผลนะครับ นะ ต่อมานะครับแผลฟกช้ำห่อเลือดนะครับอาการนะครับเป็นแผลนะครับที่มีเลือดใต้ผิวหนังโดยนะครับไม่มีแผลเปิดแต่ผิวหนังบริเวณที่เป็นแผลเนี่ย จะบวมช้ำนะครับมีสีม่วงนะครับ ขั้นตอนการปฏิบัติตนนะครับหนึ่งใช้น้ำเย็นนะครับหรือน้ำแข็งประคบทันทีที่บริเวณบาดแผลประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะครับสองนะครับหลังจากประคบเย็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นนะครับหรือถุงน้ำร้อนนะครับมาประคบแล้วคลึงบริเวณที่ฟกช้ำนะครับสามนะครับไม่ให้ใช้น้ำมันที่ร้อนทาบริเวณที่บาดเจ็บเพราะจะทำให้บาดแผลนะครับบวมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนะถ้าเราฟกช้ำเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเรานะครับจะต้องใช้นะครับนะน้ำแข็งประคบนะบริเวณที่นะครับเรานะครับเป็นอาการบาดเจ็บนะไม่ว่าจะเป็นพวกข้อเท้าข้อต่อต่างๆ หรือล้มนะครับนะเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดนะครับนะ สรุปบทเรียนนะครับเมื่อมีอาการเจ็บป่วยนะครับต้องรู้จักดูแลตัวเองนะครับและปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้ใหญ่หรือแพทย์นะครับเพื่อไม่ให้อาการเจ็บป่วยรุนแรงมากขึ้นนะครับและให้หายจากการบาดเจ็บป่วยนะครับได้เร็วนะครับนอกจากนี้ควรรู้จักปฏิบัติตนนะครับในการป้องกันโรคเพื่อไม่ให้กลับมานะครับเจ็บป่วยอีกครั้งนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนนะครับดูแลตัวเองนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันก็โควิดใช่หรือเปล่านะครับอย่าลืมออกนอกบ้านนะครับก็ใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์นะครับ ล้างมือให้เรียบร้อยนะครับเมื่อครับกลับเข้าถึงบ้านนะครับหรือไปข้างนอก สุดท้ายนี้นะครับแล้วนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ